ตอนผม ที่ใช้เวลาม้วน2 ชั่วโมง ผมนี้นานมากค่ะ คนถามว่าผมจริงผมปลอมผมจริงนะคะ จบเรื่องนี้ก็คือตัดผมสั้นเลยค่ะ เพราะว่าผมเสียมาก วันนี้พลอยไพลินมา makeover นะคะ ซื้อชุดเปลี่ยนค่ะ เราจะเปลี่ยนลุคใหม่หมดเลย อยากรู้ว่าลุคไหนต้องรอดูนะคะ ใน EP 14 ค่ะ ค่ะในเรื่องนี้นะคะ ฟางก็รับบทเป็นพลอยหรือว่าพลอยไพลินค่ะพลอยเนี่ยก็จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แล้วก็นิสัยเนี่ยเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบสดใสคืออยากให้ทุกคนรอบข้างของเราเนี่ยมีเสียงหัวเราะตลอดเวลาค่ะ จริงๆขอบอกว่าตอนแรกที่ได้บทมาคือฟางกังวลมากเลย เพราะว่าเป็นบทที่คือพลอยเนี่ยเขาจะมีลักษณะแล้วก็บุคลิกที่แตกต่างจากคนปกติทั่วไปในโลกใบนี้ คือเหมือนกับเขาหลุดออกมาจากเป็นตัวการ์ตูนหลุดออกมาจากเทพนิยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมีการแบบเวิร์กช็อปเพื่อให้เราเข้าถึงแบบตัวละครมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นคนที่แสดงออกคิดอะไรแล้วก็จะแสดงออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย